สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักใน gunpla ทุกๆคน สำหรับคลิปนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยมีประสบการณ์เจอ gunpla ที่ออกใหม่ตัวไหนบ้างไหมครับ ที่เห็นตอนแรกแล้วเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่ายี้ รู้สึกว่ามันไม่ถูกชะตาเป็นอย่างแรง นะครับ มันดูเพี้ยนไปจากเดิม มันดูแปลกตาจนมันแย่ไปหมด แต่ว่าในที่สุดเนี่ยเมื่อเราได้มองดูมันสักพักหนึ่ง มันกลับดูแปลกแหวกแนวอย่างมีสไตล์ มันดูดี แล้วในที่สุดเราก็จะรู้สึกว่ามันเนี่ยดูเท่แล้วก็ลงตัวเป็นบ้าเลย วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกับ gunpla ของผมตัวนี้ในลองแล้วมาเล่า EP ที่ 3 กับตัวนี้ครับ Gundam RX78 EX หรือ The White Devil จาก series Requiem for Vengeance จาก Netflix ตัวนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าตอนแรกๆที่ผมได้เห็นกันดั้มตัวนี้เนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยบอกว่า กันดั้มอะไรวะ ดูหน้าตาโคตรจิตเลย ตาแดงๆ รูปทรงแปลกๆ artwork หน้ากล่องก็ ออกแนวตัวร้ายๆ ซาดิสซาดิสหน่อย ยืนท่ามกลางเปลวไฟ ในขณะที่ซาคุที่ออกมาคู่กันเนี่ยดูสวยแล้วก็เท่กว่า ในตอนนั้นเนี่ยผมเลยตัดสินใจที่จะเอาซาคุเนี่ยมาก่อน แต่ว่ามันก็เกิดความคาใจกับผมอะแล้วผมก็ได้มีโอกาสไปมองรูปไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นจากใน YouTube ที่เขาตัดเอา แต่ละตอนที่ มีกันดั้มตัวนี้ออกมา หรือว่าจะเป็นรูปที่ผมได้ไปหาจากใน Google ในขณะเดียวกันกับจังหวะนั้นนะที่ราคาของกันดั้มตัวนี้เนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าในที่สุดผมก็ตัดสินใจกดซื้อมันมาได้ในช่วงราคาเปิดตัวของกันดั้มตัวนี้นะครับที่ ผมจำไม่ได้ แต่ว่า ลางๆว่าราคาเนี่ยประมาณ 650 ถึง 700 บาท ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ และผมก็ตัดสินใจซื้อในตอนที่มันราคาเนี่ยสูงไปกว่านั้น ประมาณหนึ่งครับ ผมก็จะมาเล่าถึง กล่องแล้วก็สิ่งที่มาภายในกล่อง หน้ากล่องเนี่ยระบุปีที่ผลิตก็คือปี 2024 และแน่นอนครับก็ผลิตโดย bandai ประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิม ล็อตหลังๆมาเนี่ย gunpla ของ bandai เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นโลโก้สีฟ้าทั้งหมดแล้ว art box บนหน้ากล่องเนี่ย ก็จะเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังในตอนต้นครับ มันดูสวยลงตัวแต่ว่ามันจะแปลกๆไปสักหน่อยสำหรับ กันดั้มที่เป็นพระเอกมาตลอด อันนี้มันเหมือนตัวร้าย ในเรื่อง โทนออกจะเป็นสีแดงๆ มีเปลวไฟ ท่ายืนของตัวกันดั้มที่ ถือ beam saber แล้วก็มองมาทางคุณเนี่ยมันเหมือนมันกำลังจะจ้องจะเล่นงานคุณอยู่ ระบุในกล่องว่าเป็น RX78 Gundam EX เป็น highgrade นะครับ 1:144 ที่มากับ series Netflix Requiem for Vengeance หรือที่แปลเป็นภาษาไทยโหดๆว่า
บทสวดส่งวิญญาณแห่งความอาฆาต ให้เสียงภาษาไทยโดยพีระมิด
ซึ่งชื่อมันเนี่ยก็ดูเข้ากับ Art Box ของกล่องกันดั้มกล่องนี้เป็นอย่างดี นะครับ ด้านข้างของกล่องเนี่ย ก็เป็นรายละเอียดส่วนใหญ่ที่จะเป็นภาษาญี่ปุ่น พร้อมกับรูป action เท่ๆของ gunpla ตัวนี้นะครับ รายละเอียดบนกล่องเนี่ยก็จะระบุถึง เครื่องมือที่ต้องใช้สำหรับการประกอบ gunpla กล่องนี้ ก็จะเป็น ใช้คีมในการประกอบ แล้วก็ต้องติดสติกเกอร์ แล้วระบุว่าไม่ใช้กาว แต่สำหรับกันดั้มตัวนี้ผมใช้กาวไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าจะใช้ตรงส่วนไหนยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนเลขตรงหน้ากล่องอันนี้หมายเลข 255 เนี่ย ผมไม่ทราบจริงๆว่าเป็นเลขที่ระบุถึงอะไร อาจจะเป็นลำดับของ gunpla หรือว่าเป็นเลขอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ผมไม่ทราบจริงๆ ครับ มาดูในส่วนของคู่มือครับ คู่มือเนี่ยก็จะเป็นการพิมพ์สีสีสวยงามตามสไตล์ของ bandai เป็นลักษณะของแนวยาว แบบพับทบไปมา เหมือนกับของ gunpla highgrade ที่วางขายอยู่ทั่วไป เป็นสีสีเนี่ยหนึ่งด้าน แล้วก็เป็นขาวดำเนี่ยอีกหนึ่งด้าน มีความคมชัดสวยงาม แล้วก็เราจะเห็นพระเอกกันดั้มของเราเนี่ยยืนโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงปกหน้าแบบนี้ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำรายละเอียดและขั้นตอนของการต่อเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่มันก็ดูชัดเจนและไม่น่าจะยากนัก แม้ว่าดูจะเป็น ชิ้นส่วนที่เล็กๆ แล้วก็มีขั้นตอนที่ซับซ้อนการประกบที่เยอะแยะมากมาย รวมถึงตอนท้ายเนี่ยก็จะมีการกำหนดจุดที่ติดสติกเกอร์เนี่ยมาให้ด้วย ว่ากันด้วยเรื่องของแผง runner นะครับ ในกล่องเนี่ยมีแผง runner อยู่ 9 แผง ประกอบด้วย 3 สีด้วยกันหลักๆ ชุดแรกก็จะเป็น สีเทาที่แบบมีความสว่างสว่างหน่อย อันนี้จะเป็น 3 แผง สีที่2เนี่ยก็จะเป็นสีเทาที่ มืดลงมานิดนึง ทั้ง2สีเนี่ย ก็จะเป็นชิ้นส่วนของเกราะ แล้วก็ส่วนหัวเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นสีที่เป็นสีเทาเข้มๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโครงหลักของตัว gunpla ตัวนี้นะครับ แล้วก็ แผงสีแดงก็จะเป็นส่วนประกอบที่จะเป็นสีต่างๆบนตัว gunpla นะครับ เป็นสีแดงเข้มออกเลือดนกเลือดหมู แผงต่อไปก็จะเป็นแผงสีชมพูใส อันนี้เป็น part effect ของ Beam Saber นะครับ เป็นสีชมพูใสที่ไม่มีฟองอากาศอยู่ข้างใน แผงสุดท้ายก็จะเป็นยางนิ่มๆย้วยๆ ที่ให้ตัวได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part ที่จะไปเชื่อมกับ Gatling Gun ข้างหลังของตัว gunpla ตัวนี้ครับ นอกจากนั้นก็เป็นสติกเกอร์ 2 แผ่นเล็กๆ ที่เป็น Realistic Decal กับสติกเกอร์ฟอยล์ที่ให้มาติดบนตัว gunpla นี้ครับ มาเล่าให้ฟังความรู้สึกในขณะที่ผมได้มีประสบการณ์ตอนที่ต่อตัวนี้นะครับ ตอนที่ผมตัดชิ้นส่วนของกันดั้มตัวนี้เนี่ย ผมมีความคิดแล้วก็ถามตัวเองว่าผมจะไหวไหม เพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันค่อนข้างเล็กแล้วก็ละเอียดมาก ในใจหนึ่งผมก็ ผมคิดผิดหรือเปล่าที่จะเริ่มต้นต่องานแท้กับ highgrade ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรก เพราะว่ามันซับซ้อนกว่า highgrade จากจีน GM Spartan สีเขียวที่ผมได้ทดลองต่อเพื่อทดลองมือเนี่ยมาก่อน ผมรู้สึกว่าตัวนี้ซับซ้อนแล้วก็ยากกว่าตัว GM ตัวนั้นเนี่ยประมาณ 2-3 เท่าเลย แต่ยังไงก็ตามอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตอนที่ผมประกอบเนี่ยผมประกอบมันอย่างสนุกมือเลย แล้วก็ผมไหลไปตามคู่มือเรื่อยๆ ไปแบบกล้าๆกลัวๆ กลัวว่าจะผิดขั้นตอนแล้วชิ้นส่วนมันจะเสียหายต้องแกะออกมา แต่ในที่สุดเนี่ยมันก็รอดออกมาได้ แล้วก็เป็น gunpla ที่ รูปร่างสวยเท่มากๆ ถือว่าเป็น gunpla อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากทีเดียว ซึ่งผมทำคลิป Speed Build ของ Gundam EX ตัวนี้เอาไว้หากสนใจเนี่ยก็สามารถรับชมได้ตรงคลิปนี้ครับ ด้านขวาบน ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เป็นคลิป Speed Build ที่ผมได้ทำกับ gunpla ตัวนี้ครับ มาเล่าเรื่องจุดขยับต่างๆบนตัว gunpla นี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็น highgrade ตัวแรกของผม แล้วผมรู้สึกว่าผมรู้สึกประทับใจอย่างเหลือเชื่อ กับความดีงามของจุดขยับบน gunpla ตัวนี้ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ผมต่อ gunpla ของ GM Spartan สีเขียวของจีนเนี่ย ผมชอบแผงหนึ่งมากๆ ก็คือแผงที่มันเป็นชิ้นส่วน PC นั่นน่ะก็จะเป็นพลาสติกที่เหมือนกับเขาผสมยางมาหน่อยๆทำให้มันมีความหนืด มันมีความเหนียวแน่น ผมรู้สึกว่ามันช่วยทำให้จุดขยับเนี่ย ไม่ย้วยง่ายๆ gunpla ตัวนี้ในกล่องเนี่ยไม่มีแผง PC แต่ผมกลับรู้สึกว่า จุดขยับความแน่นความหนึบของมันเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้ GM ของจีนตัวนั้นเลย และผมคิดว่าในส่วนใหญ่อะจุดขยับของตัวนี้ทำได้ดีกว่าตัวนั้น มากกว่าเยอะด้วย เรามาดูกันทีละส่วนเลยนะครับ จุดแรกเนี่ยก็คือส่วนหัวแล้วก็คอ ก็โยกได้สามารถขยับขึ้นลง ซ้ายขวา การหันซ้ายหันขวาเนี่ยก็ทำได้ไม่มากเท่าไหร่ประมาณแค่สัก 45 องศา นะครับ การพยักหน้าเนี่ยขึ้นลง ทำได้ง่าย ไม่รู้สึกว่ามันย้วยแล้วคอมันจะพับไปเอง อันนี้ไม่มีความรู้สึกเลย มันแน่นแล้วมันก็ หนึบๆดีมาก ลำตัวของ gunpla ตัวนี้แน่นดีมาก สามารถโยกซ้าย โยกขวาได้เล็กน้อยอันนี้ โยกซ้าย โยกขวาได้เล็กน้อย มันให้ตัวได้นิดนึง เราสามารถโน้มตัวของ gunpla ตัวนี้ออกมาข้างหน้าได้ โดยที่จะเกิดช่องว่างนิดเดียวข้างหลัง แต่ว่าเราก็ไม่สามารถเหมือนกับโน้มตัวไปข้างหน้าได้มากกว่านี้แล้ว การเอนไปข้างหลังเนี่ยทำได้น้อย มากๆ หรือว่าแทบไม่ได้เลย โน้มตัวไปข้างหน้าได้นิดหน่อย แต่ว่าโน้มตัวไปข้างหลังเนี่ยไม่ได้เลย มันติด หัวไหล่ทั้งสองข้าง ก็มีความแน่น มีความหนึบ เราสามารถโยกหัวไหล่ของ gunpla ตัวนี้ไปข้างหน้า แล้วก็โยกไปข้างหลังได้ มีมุมที่เราสามารถโยกได้นะครับ ยกขึ้นได้เนี่ยเกือบเกือบ 90 องศา เพราะว่ามันจะไปติดชิ้นของหัวไหล่ตรงนี้ทำให้การยกเนี่ยยกได้ไม่สุด แล้วก็ความแน่นของหัวไหล่เนี่ย ผมถือว่า มัน firm มากเลย เพราะว่าผมสามารถจัดให้มันอยู่ในท่านี้ โดยที่มีทั้งโล่กับปืน ยืนค้างไว้ได้เลย โดยที่แขนเนี่ยไม่มีตกลงมานะครับ จะสังเกตว่า มันไม่ตกลงมาง่ายๆ จัดท่าไหนอยู่ท่านั้นตลอด แล้วก็หัวไหล่เนี่ยจะมีกิมมิกนิดนึงตรงที่ มีลูกเล่นตรงบานพับอันเนี้ย มันเหมือนกับมือจับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถขยับขึ้นลงได้ ก็อันนี้ก็แน่นพอประมาณ สามารถยกเล่นได้ ส่วนของต้นแขน อันนี้หมุนได้ 360 องศา หมุนได้รอบเลย มีความแน่นที่ดีมาก ไม่มีแบบหมุนเองแน่นอน ไม่ว่าคุณจะแบกอาวุธหรือว่าจะมือเปล่า อันนี้โอ้ แข็งแรงครับ หมุนได้รอบ ข้อศอกของ gunpla ตัวนี้ก็ทำได้ดี การพับงอแขนเนี่ยเราสามารถ พับได้เกือบสุด สามารถงอได้มากกว่า 90 องศาจนมันไปติดตรงชิ้นส่วนที่มันเป็นเกราะสีเทาๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถงอได้ละ แล้วก็ถ้าเกิดเรา จัดให้มันอยู่ในท่าแบบนี้ 90 องศาเนี่ย กันดั้มของเราเนี่ยก็จะถือปืนอยู่ท่านี้จน เราจับมันเปลี่ยนท่าไม่เปลี่ยนไปไหนเลย เพราะว่าข้อศอกเนี่ยจุดขยับแน่นดีมาก ในส่วนของข้อมือของ gunpla ตัวนี้จะแตกต่างจาก gunpla ตัวอื่นที่ผมเคยประกอบ ก็คือมันจะเป็นแบบเดือยเสียบกับเบ้า ไม่ใช่แบบบอลจอยที่จะสามารถเหมือนกับหมุนได้รอบด้าน 360 องศา ข้อดีของ เดือยแบบนี้ก็คือเราสามารถเสียบกลับเข้าไปได้ง่าย แล้วมันก็หมุนได้ 360 องศาเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะไม่สามารถโยกไปทางซ้ายหรือทางขวาได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่หมุนทำให้เราสามารถ งอข้อมือลงหรือว่าขึ้นได้เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไร เพราะว่า เวลาที่เราจัดท่าของกันดั้มเนี่ย ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยได้ขยับอยู่แล้วครับ ตรงส่วนของมือที่จับอาวุธแล้วก็โล่ อันนี้เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามือเนี่ยจับอาวุธได้แน่น แล้วผมไม่เคยมีชิ้นส่วนมือเนี่ยกระเด็นออกจากอาวุธเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือโล่ ทั้งสองอย่างเนี่ยจับแล้วแบบมันอยู่อย่างนั้นเลย เวลาที่ผมจัดท่าถ่ายรูปเนี่ยไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ชิ้นส่วนที่เป็นฝาของมือเนี่ยกระเด็นหลุดหายเหมือนกันพลาตัวอื่นนะครับ ต่อมาที่ส่วนเอวครับ ส่วนเอวเนี่ย ก็มีความแน่น มีความหนึบ มันอาจจะหมุนได้ไม่ถึง 360 องศา มันอาจจะเอียงได้แค่ประมาณ เกือบ 45 องศา นะครับ เพราะว่ามันจะติดชิ้นส่วนหลังตรงนี้ แต่ว่า เราสามารถจัดท่าทางของมันได้อย่างเป็นธรรมชาติแบบสบายๆหายห่วงครับ ส่วนกระโปรงของ gunpla ตัวนี้เนี่ยก็จะ เป็นแบบแยกชิ้น มีทั้งหมด 6 ชิ้น แต่ละชิ้นเนี่ยก็สามารถแบบเหมือนกับบังคับขึ้นลงได้อิสระ แล้วก็มีความ firm ประมาณหนึ่ง เราจัดท่ายังไงมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอด นะครับ ไม่มีการย้วยตกลงมาเอง เมื่อเราจัดยังไงแล้วมันก็จะอยู่ท่านั้น ต้นขาหรือว่าขาท่อนบน เราสามารถยกขาเนี่ยขึ้นมาได้เกือบ 90 องศา แต่ว่า กลับทำได้ดีกว่าในการยกขาไปข้างหลัง ก็คือ ถ้ายกไปข้างหลังเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้คือสุดแล้ว gunpla ตัวนี้สามารถทำท่า Drive Shoot ของซึบาสะเนี่ยได้สบายมากนะครับ การกางขาออกด้านข้างเนี่ยทำได้ดีมากๆที่เกือบ 180 องศา คือจัดท่าเป็นนักยิมนาสติกได้เลย ส่วนหัวเข่าของ gunpla ตัวนี้เนี่ย การพับนี่ก็ได้ประมาณเท่านี้ครับ มากกว่า 90 องศานิดนึง เพราะว่ามันติดช่วงชิ้นส่วนตัวนี้ของส่วนขาหลัง ข้อเท้าลักษณะเป็นบอลจอยค่อนข้างแน่นแล้วก็ firm ขยับได้เกือบอิสระ สามารถหมุนแล้วก็บิดงอตามท่าทางเนี่ยได้ประมาณหนึ่ง นะครับ มีลูกเล่นตรงที่ส้นเท้านี่ก็สามารถเปิดปิดได้นิดนึง ต่อไปจะเป็นในส่วนของ backpack ชิ้นส่วนที่ยึด Gatling กันกับตัวนี้เป็น ถ้ามองดีๆ ไม่รู้ว่าในกล้องนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับ มันเป็นแค่ C-clip ที่ใช้การเสียบ แล้ว C-clip เนี่ยมันเป็น C-clip ที่บางมาก ของผมเนี่ยหักตอนนี้ไม่สามารถ ยกปืนขึ้นลงได้ นะครับ เพราะว่าผมได้ทากาวเขียวเอาไว้ตรงนี้ ตอนนี้ Gatling gun ของผมเนี่ยสามารถทำได้ก็คือแค่เหมือนกับ แพนไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาเท่านั้น ไม่สามารถโยกขึ้นลงได้ ซึ่งการที่ผมหยอดกาวเขียวไปเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง เพราะว่า มันบางมากจริงๆ แล้วก็ตัวนี้มันก็หลุดออกมาตลอดเลย ชิ้นนี้มันเล็กมากๆ อันนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดใครมี หรือว่าใครที่จะเริ่มประกอบตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ ในส่วนของ backpack ตรงนี้ก็จะเป็นถังที่เหมือนกับเก็บลูกปืน Gatling gun ที่จะมีสายยางนิ่มๆเนี่ย จากไอ้แผงยางตัวนั้นมาที่ให้ตัวได้ ก็จะเป็น detail ที่สวยมากๆนะ ผมรู้สึกว่าเขาใส่รายละเอียดมาแบบจัดเต็มจริงๆ รายละเอียดต่างๆเนี่ยดูดีนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นที่มันสามารถขยับขึ้นลงได้ และก็ตรงที่ติดกับ backpack ด้านหลังนี้ก็คือที่เก็บ beam saber ให้มาถึง 3 อันนะครับ ลูกเล่นของมันก็คือสามารถโยกขึ้นโยกลงได้ อันนี้เอาไว้ให้เหมือนกับกันดั้มเอื้อมมือมาหยิบไป แต่ละอันเนี่ยก็จะสามารถขยับขึ้นลงได้อิสระ แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือตัวนี้กันพลาของผมเนี่ยชิ้นส่วนตัวนี้หลุดง่ายมาก แล้วมันก็หลุดหายประจำ ผมกำลังพิจารณาถึงการเอากาวเขียวไปป้าย แต่ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่ามันจะไม่สามารถขยับได้อีก ก็เลยตรงนี้ก็เลยปล่อยมันไว้ก่อน แล้วก็จะมีลูกเล่นนิดนึงตรง ไอพ่นด้านหลังที่สามารถแบบขยับขึ้นลงได้ ตรงนี้ก็เป็น detail ที่ดูเท่ดี ช่วยทำให้ gunpla ตัวนี้มีมิติมี detail ที่มากยิ่งขึ้น ผมอยากจะเล่าถึงสิ่งที่ผมประทับใจในตัว gunpla กันดั้ม EX ตัวนี้นะครับ ประการแรกเลยเนี่ยคือ detail ของ แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยทำออกมาดีมาก รายละเอียดของร่องต่างๆ ตามตัวของ gunpla เนี่ยทำได้ออกมาสวยงาม มีรายละเอียดที่เยอะ แล้วมันก็ชัดเจนมาก ใครที่ชอบใช้ panel line ในการตัดเส้นของ gunpla เนี่ย ก็จะสามารถตัดกันได้แบบ อิ่มเลยครับ อิ่มหนำ ตัดกันได้แบบเพลินๆ จนคุณจะรู้สึกปวดตากับมัน อย่างที่สองที่ผมประทับใจก็คือจุดขยับที่ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้ จากตอนแรกที่ผมมีความรู้สึกว่า gunpla ที่มีแผง PC เท่านั้นถึงจะมีจุดขยับที่ดี ตามความคิดเห็นของมือใหม่ที่อายุประมาณ 2 เดือนนะครับ ผมก็จะรู้สึกว่าถ้ามันมีแผง PC เนี่ยน่าจะช่วยให้จุดขยับเนี่ย แน่นแล้วก็ไม่ย้วยง่ายๆ แต่ gunpla ตัวนี้เปลี่ยนความคิดของผม ไม่มีแผง PC แต่ว่าจุดขยับเนี่ยทำได้แน่น แล้วก็ firm กว่า AGM สีเขียวจากจีนตัวนั้น น่าจะ 2-3 เท่า อันนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกประทับใจในตัวนี้อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ผมประทับใจต่อไปก็คืออันดับ 3 ที่จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ gunpla ตัวนี้ที่ตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกยี้กับมันมากเลย แขนยาวขายาว หน้าตาเหมือนกับจิตๆนิดนึง ดูเหมือนไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ซึ่งก็อาจจะเป็นการตีความในเนื้อเรื่องในภาคนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า ดีไซน์ของมันสวยเท่ แล้วมันก็ดูลงตัวมากๆ มันดูดุดัน มันดูแบบ น่าเกรงขามอ่ะ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบ gunpla ตัวนี้มากๆ ส่วนที่ผมไม่ค่อยประทับใจใน gunpla ตัวนี้ จริงๆก็ถือว่ามีน้อยมากนะสำหรับผม ผมรู้สึกชอบตัวนี้มากๆ อย่างแรกเลยเนี่ยก็เหมือนกับที่ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วก็คือ จุดที่เป็น C-clip ตรง Gatling กันเนี่ย ผมคิดว่ามันบางเกินไปแล้วมันเปราะเกินไป มากๆ ผมก็เฮ้ย อะไรวะ มันหักง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ผมรู้สึกว่าชิ้นส่วนนี้น่าจะได้รับการแก้ไขหรือว่าปรับปรุง ในตัวถัดไปหรือว่าในหากมีการรีขึ้นมาก็น่าจะแก้ไขตรงจุดนี้บ้างนะครับ หรือไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกับผมหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นผมที่มือหนักเกินไปก็ไม่แน่ใจ ส่วนที่2เนี่ยก็ ถือว่าเป็น ข้อจำกัดนิดนึงแล้วกัน แต่ว่าไม่ถึงกับไม่ประทับใจ ก็คือ ดาวสีเหลืองสัญลักษณ์ของสหพันธ์บนโล่เนี่ยไม่ใช่การแยกชิ้นส่วนของสีพลาสติกมา เป็นการฉีดพลาสติกสีแดงมาเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็ใช้สติกเกอร์เนี่ยมาแปะทับ ซึ่งผมแปะสติกเกอร์ไปแล้วเนี่ยมันไม่อยู่ แล้วมันก็แปะไม่เรียบไม่สวย ผมก็เลยลอกมันออก แล้วก็เอากันดั้ม marker สีเหลืองเนี่ยแต้มเอาก็ดูสวยกว่า ตอนนี้ก็เริ่มลอกแล้ว เดี๋ยวผมก็จัดการแต้มกลบรอยมันใหม่ แล้วก็อีกนิดนึง เผอิญผมไปเห็นรูปของ gunpla ตัวนี้ในอินเทอร์เน็ต ของ Google มั้งไม่แน่ใจ จะเป็นของโชโกคิงที่เขาจะแถมบาซูก้ามาให้ด้วย แต่ว่า ในกล่องของ HG อันเนี้ย ไม่มีบาซูก้ามาให้ อันนี้ก็รู้สึกเสียดายนิดๆ แต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าราคามัน น่าจะต่างกันเยอะมาก ก็เลยให้มาไม่ครบ ก็อาจจะทำ part เสริมเข้ามาขายแยกอีกทีนึงก็แล้วแต่ลุง bandai นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังตอนจบว่า จากประสบการณ์อันน้อยนิดที่ผมมีเนี่ย ผมคิดว่านี่คือ highgrade 1:144 ที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของผมเลยในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยดีไซน์ของหุ่น ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา ทรวดทรงองค์เอว รายละเอียดที่เขาใส่มาบนตัว gunpla ทั้งหมด แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมได้รับในขณะที่ผมต่อ gunpla ตัวนี้เนี่ย ความตื่นเต้นที่ชิ้นส่วนเล็กๆต่างๆ บนตัว detail ที่แน่นๆมาประกบรวมกันจนเป็น gunpla เท่ๆเนี่ย แบบที่ฉีกไปจากขนบธรรมเนียมประเพณีของกันดั้มแบบเดิมๆที่ผมเคยรู้จักเนี่ย มันว้าวมาก แล้วก็ความแน่นความหนึบของจุดขยับแต่ละจุดที่ จับท่าไหนก็อยู่ท่านั้น ไม่เคยย้วย ไม่เคยนอนเอง ไม่เคยล้มลง มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า gunpla ตัวนี้ก็มีดี แล้วก็แม้กระทั่ง ผมจัดให้มันยืนนิ่งๆในท่าแบบนี้ ยืนถืออาวุธ แล้วก็ให้มันยืนแบบนิ่งๆบนชั้นวางเนี่ย มันก็ดูเท่แบบหนุดุ ดูเท่แบบจิตๆนิดๆ บนชั้นวาง gunpla ของผมเนี่ยได้ไม่ยากครับ หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้หรือว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ขอรบกวนกดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ และกด Subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ และขอให้ทุกคนมีความสุขในการต่อ gunpla ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ